ไปไปไปด้วยดิไปไหนอ่ะ
สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
เดี๋ยวไปไหม
พี่ไปดีกว่า
นี่เอาของโพสไลน์ตัว
เอาเอารถไอ้นี่มา ไปใส่ของดำ
เฮ้ย ตายซะตอนนี้
เว้ยแป๊บนึงรถเป็นรอยไม่ชอบ
จอเกมไม่ขึ้นอ่ะคน
โอ้พี่บัง รถมันก็จอดอยู่เฉยๆอ่ะ
ดูนี่ใหม่ก่อน หนูตอมอใหม่แป๊บ
อ่าอ่าแซบเนี่ย
โอ้ยเครื่องหนูค้างไปแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่สุกี้แป๊บนึงนะเครื่องหนูมันค้าง คือหนูไม่ได้ไม่ได้รีเครื่องไงเมื่อกี้